ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล อาจเกิดความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยที่สูงอายุ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัด รวมถึงผู้ป่วยที่ได้รับยาบางชนิด เช่น ยานอนหลับ ยาลดความดันโลหิต หรือยาที่มีผลต่อการทรงตัว หากผู้ป่วยเกิดการพลัดตกหกล้ม อาจก่อให้เกิดผลเสียอย่างมากมาย ทำให้นอนโรงพยาบาลนานขึ้น ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลก็สูงขึ้น เราสามารถช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการพลัดตกหกล้มได้ โดยมีแนวทางดังนี้ การปรับระดับเตียงที่สูงเกินไป อาจเป็นความเสี่ยงที่ทำให้ผู้ป่วยเกิดการพลัดตกหกล้ม ทุกครั้งที่ผู้ป่วยอยู่บนเตียง ควรปรับระดับเตียงให้ต่ำสุด จัดวางของใช้ไว้ข้างเตียง เพื่อสะดวกต่อการหยิบใช้ เจ้าหน้าที่จะยกไม้กั้นเตียงขึ้น เพื่อป้องกันการตกเตียง ไม่ควรดึงไม้กั้นเตียงลงเอง หรือลอดช่องว่างข้างเตียง เพราะอาจเกิดการพลัดตกและบาดเจ็บได้ หากต้องการลุกจากเตียง หรือต้องการความช่วยเหลือ กรุณากดออดเรียกเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัย ในกรณีที่ผู้ป่วยต้องอยู่ห้องพักเพียงลำพัง ควรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบทุกครั้ง ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการทรงตัว หากนั่งเก้าอี้ เจ้าหน้าที่จะขออนุญาตนำสายรัดคาดเอวพยุงไว้ เพื่อความปลอดภัย ผู้ป่วยที่ลุกเดินครั้งแรกหลังการผ่าตัด หรือหลังจากนอนบนเตียงเป็นเวลานาน กล้ามเนื้อขาอาจยังไม่มีแรง กรุณาเรียกเจ้าหน้าที่เพื่อการประเมินการทรงตัวและให้การช่วยเหลือ ผู้ป่วยเด็กควรระมัดระวังอย่าให้ปีนไม้กั้นเตียงหรืออุปกรณ์ต่างๆ เนื่องจากอาจเกิดการบาดเจ็บได้